ครับ วันนี้ได้แบตมาลูกหนึ่งนะครับ ห้าสิบเอ็ดจุดสอง โวลต์ สองร้อย แอมป์ฮาวนะครับ เป็นแบตลิเธียมไอรอนฟอสเฟต มีปัญหาก็คือไม่สามารถที่จะเปิดขึ้นมาทำงานได้นะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องเช็คอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้แบตเตอรี่กลับมาทำงานได้ ไปติดตามรับชมในคลิปนี้กันครับ ผมจะลองเปิดเบรกเกอร์แบตเตอรี่ขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็กด on นะฮะ โดยปกติเวลาเรา on แบตเตอรี่นะครับ ก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้นะครับ ขึ้นมาแล้วก็จอ แอล อี ดี ก็จะติดขึ้นมานะ อันนี้เงียบนะฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมจะลองรีเซ็ตดูก่อนนะครับ ว่ากลับมาทำงานได้หรือเปล่านะฮะ เงียบนะครับ ไม่มีการตอบสนอง step ต่อไปนะครับ วัดดูว่ามีไฟขึ้นมาบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้า BMS ตัดโดยปกติเนี่ย เราจะสามารถวัดไฟได้แต่โวลต์มันจะต่ำอ่าผมก็จะตั้งไปในฝั่ง ดี ซี นะครับ แล้วทำการวัดนะฮะ มันขึ้น หนึ่งจุดหก โวลต์นะครับ วัดยังไงก็คือไม่มีไฟนะฮะ แบตตัวนี้นะครับ เป็นแบตแบบ Smart BMS นะครับ อันนี้คือหมายเลขนะครับของ BMS เราจะใช้แอปเข้าไปดูนะครับ ว่ายังเปิดแอปได้หรือเปล่านะครับ เปิดบลูทูธไว้นะครับ ให้ on บลูทูธไว้แล้วเปิดโปรแกรมนะครับ ที่ชื่อว่า Beta BMS นะครับ เข้าไปที่ Local Connect นะฮะ เอ็กซ์ ดี แซด เอ็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด อี เจ็ด นะครับ เป็นบลูทูธของ BMS นะครับ เราลองจิ้มไปดูนะฮะ ถ้า Connect ได้เราก็จะเข้าไปแก้ได้นะฮะ อันนี้ก็คือเข้าไป Connect ไม่ได้นะ ลองดูอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเข้าได้นี่มันจะเข้าได้ทันทีเลยนะฮะ โอเค เราไป step ต่อไปนะครับ ผมจะทำการเปิดฝาแบตเตอรี่ออกมานะครับ เพื่อดูสภาพข้างในแล้วก็วัดโดยไม่ผ่าน BMS ว่าได้กี่โวลต์นะฮะ ให้ท่านดูนะครับ ทางกายภาพแบตเตอรี่มีการบวมไหมนะครับ ถ้าแบตเตอรี่บวม ก็แสดงว่ามีปัญหาที่เซลล์แบตเตอรี่นะ แต่นี้ดูแล้วแบตยังคงสถานะปกตินะครับ ก็แสดงว่าไม่น่าจะเสียหายเยอะนะครับ ทีนี้เราจะทำการวัดไฟกันนะครับ ว่าแบตเหลืออยู่กี่โวลต์ เราก็มาดูที่ BMS นะครับ ดูจากสภาพภายนอกอ่าไม่มีรอยไหม้นะครับ ไม่มีกลิ่นไหม้ ขึ้นมานะครับ แสดงว่า Bms ก็ยังคงใช้งานได้ เพราะเราสามารถที่จะเอามือถือเข้าไปดูได้ ทีนี้ผมจะวัดไฟนะครับ โดยจุดที่วัดนะครับ ก็จะมีขั้วบวกที่อยู่ตรงนี้ แล้วก็ขั้วลบที่มาจากแบตเตอรี่นะฮะ ดูว่ามีไฟเหลืออยู่กี่โวลต์นะครับ ไฟมีอยู่ ห้าสิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ อันนี้คือไม่ผ่าน Bms นะครับ แต่พอเราผ่าน Bms นะครับ อ่า จุด จุดที่ผมวัดจะเป็นตัวนี้นะครับ ที่ไม่ผ่าน Bms นะครับ ได้ ห้าสิบสามจุดสอง โวลต์ แสดงว่าแบตเตอรี่มีไฟนะครับ ดังนั้นเรามาวัดตรงตำแหน่งนี้นะครับ ก็คือหลังจากผ่าน Bms ไปแล้วว่าจะเหลือกี่โวลต์นะ นี่ฮะ หนึ่งจุดหก เท่ากับที่เราวัดได้จากภายนอกของแบตเตอรี่เมื่อสักครู่นะครับ ก็แสดงว่าเคสนี้ Bms ตัดการทำงานนะครับ แบตเขายังมีไฟอยู่ เราจะทำการ รีเซ็ต Bms กัน ผมเลยทำการปลด สายที่มาจากแบตเตอรี่ออกนะครับ เพื่อที่จะตัดไฟเลี้ยงทั้งหมดนะครับ แล้วก็ดึงปลั๊กที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ เพื่อให้บอร์ดเขาคืนค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอรีเซ็ตแล้วผมก็จะทำการเสียบสายคืนนะฮะ อ่า เห็นไหมเริ่มมีไฟมาแล้วนะครับ แล้วผมจะทำการใส่สายแบตคืนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สถานะไฟมาแล้วนะครับ ก็คือเราจะลองวัดโวลต์ดูนะครับ ไฟมาแล้วนะฮะ ห้าสิบสาม โวลต์ ก็ Bms กลับมาทำงานแล้วนะครับ ก็คือทำการรีเซ็ตใหม่ ถอดสายแบตเตอรี่ออกไม่ให้จ่ายไฟนะครับ แล้วก็ที่ที่มาจากเซลล์ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะให้บอร์ดกลับมาทำงานใหม่อีกครั้งหนึ่ง สถานะแบตเตอรี่ ห้าสิบสาม โวลต์นะครับ ก็กลับมาทำงานได้นะครับ จะเห็นว่าตอนนี้มีไฟแค่เม็ดเดียวทั้งที่เป็น ห้าสิบสาม โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ เอ่อเข้าแอปนะครับ เพื่อไปปรับค่านะครับ ผมเข้าแอปตัวเดิมนะครับ Meta BMS นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ตัว เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็สามารถ Connect แบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ แต่ละเซลล์สถานะปกตินะครับ สามจุดสาม โวลต์ ใช้งานได้ ทีนี้เราจะทำการแก้ไขค่านะครับ ที่แสดงสถานะเม็ดไฟไม่ไม่ไม่ถูกต้องนะครับ ให้เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วเข้าไปที่ Battery Parameter Setting นะฮะ Password ที่ใช้เลขแปด และ Confirm นะฮะ เอส โอ ซี นะครับ ตอนนี้ก็เป็น หนึ่งร้อย กด Set นะฮะ สถานะไฟขึ้นมาครบเม็ดแล้วนะครับ alarm ก็หายไปนะครับ ตอนนี้ใช้ได้แล้วนะฮะ กดเมนูนะฮะ คือ เอส โอ ซี กลับมาที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมตั้งที่ ห้าสิบสาม ให้มันเป็นร้อย อันนี้เราปรับแก้ได้นะฮะ เราชาร์จให้เต็มตามที่ต้องการแล้วเราก็ไปตั้ง เอส โอ ซี ใหม่นะฮะ และแถบนี้ก็จะแสดงผลตามที่เราต้องการนะ ท่านอาจจะตั้งให้ เอส โอ ซี เมื่อ ห้าสิบหก โวลต์ก็ได้นะฮะ ท่านก็ไปตั้งค่าในแอปเอา ตอนนี้ก็แบตเตอรี่ลูกนี้กลับมาใช้งานได้แล้วก็ประกอบคืนได้เลยนะครับ เราก็กลับมาดูสถานะแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ก็แจ้งเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เซลล์กลับมาทำงานตามปกติทั้งหมดนะครับ ครับ นี่ก็เป็นการซ่อมแบตเตอรี่นะครับ ที่ไม่สามารถเปิดขึ้นมาได้นะครับ เราก็ทำการรีเซ็ต บี เอ็ม เอส ใหม่นะครับ เพื่อให้กลับมาทำงานได้ ก็หวังว่าเป็นแนวทางให้กับเพื่อนสมาชิกในการเอาไปวิเคราะห์แล้วก็แก้ไขนะครับ แล้วก็ไปดูว่าเราจะรีเซ็ต บี เอ็ม เอส ของเราได้ด้วยวิธีการไหนบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ